กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะและในวันนี้เนี่ยผมก็กลับมาอยู่ใน map Raise Animals นั่นเองท่านผู้ชมซึ่งในวันนี้เนี่ยผมมีเจ้าตัวนี้ Kitsune สุดเท่ฮะคือ Kitsune ตัวนี้เนี่ยความเร็วของผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเร็วมากคืออะความเร็วที่เท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกด play ก่อน ความเร็วของ Kitsune ของผมเนี่ยอยู่ที่24นะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าความเร็วเนี่ยตันแล้วท่านผู้ชมคือตันสูงสุดเนี่ยอยู่ที่24นั่นเองนะฮะสำหรับความสามารถของเจ้า Kitsune เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าเพิ่งจะได้มาฮะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าอีเวนต์เนี่ยจะมีนะฮะขอไปดูสักหน่อยสิว่าอีเวนต์เนี่ยมีอะไรมาขายบ้างคือในอีเวนต์เนี่ยเหมือนจะไม่มีนะฮะไม่มีในส่วนของสัตว์เลี้ยงมาขายเพราะว่าสัตว์ต่างๆเนี่ยเราจะต้องไปหาใน map เอาเท่านั้นนะซึ่งคริสตัลเนี่ยก็ สุ่มเอาจากอันนี้ได้คืออันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นสุ่มคริสตัลอีกหนึ่งทีด้วยท่านผู้ชมแล้วก็ไปหาคริสตัลเนี่ยเกิดตาม map ด้วยนะฮะแล้วก็มีในส่วนของขวดยาซึ่งขวดยาเนี่ยใช้เยอะมากใช้8คริสตัลฮะและอย่างสุดท้ายเนี่ยก็จะมีในส่วนของรั้วแฟนตาซีนั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยใช้ทั้งหมด10เลยคือใช้เยอะมากแต่ว่าผมเนี่ยไม่น่าจะซื้ออะไรนะ ผมไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไหร่ตรงกลางเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรฮะเอาเป็นว่า วันนี้เนี่ยมาถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องลองเจ้า Kitsune แล้วฮะ ไปเลยเอา map นี้ไป เอา map ทะเลทรายไปแล้วก็ เอาไดโนเสาร์มาแล้วก็เอา Ocean ประมาณนี้ฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่เคยเล่นเจ้า Kitsune นะอันนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่เราเนี่ยจะได้มาเล่น Kitsune ฮะซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมอาจจะขาดอยู่อีกหนึ่งตัวด้วยอ้าวเดี๋ยวนะเกิดมาทำไม โดนชนไปหนึ่งทีได้ยังไงเนี่ย เออ <laughs> ขอเอาใหม่เอาใหม่ reset นะ reset เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเกิดมาผมเสียเลือดไปหนึ่งหัวใจเลย คือ Kitsune มาแล้วอะเดี๋ยวชนในส่วนของแมงป่องแมงป่อง คือแมงป่องชนได้ไหม คือเหมือนจะยังชนไม่ได้นะ แล้วทำอะไรได้ครับ Kitsune โอ้ชนอะไรก็ไม่ได้ คือโอ้ คือแบบ เปลี่ยนโอ้แล้วเป็นแบบพอเป็นร่างวิญญาณเนี่ยคือกินได้หมดเลย โอ้โอ้ คืออันนี้เนี่ยผมว่าโกงนะ <laughs> แล้วอยู่นานนะอยู่นานพอตัวครับเหมือนว่า Passive Skill ของ Kitsune เมื่อกี้นี้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ20วิเลยนะ ดูดิโอ้ แล้วประเด็นคือข้างหน้าเนี่ยโล่งหมดเลยท่านผู้ชม เหมือนแบบว่าเราเนี่ยสามารถวิ่งตรงได้เลยนะ เนี่ยโอ้โฮ ผมว่าใช้ได้นะแต่ว่า มัน cooldown นานมากอะสิมัน cooldown แบบนานนะ <laughs> นานมากๆเออเอาเป็นว่าเดี๋ยวตรงไปอีกหน่อยหนึ่งตรงไปอีกหน่อย คือเขยิบไปครับผมเขยิบไปอีกนิดหนึ่ง4วิ3 2 1ไปครับโอ้ Passive Skill เนี่ยโกงนะ โกงแบบโกงมากๆนะครับคือดูดิอื้อฮือ คือแบบว่าทุกอย่าง แล้วประเด็นคือเลือด 3 หลอดท่านผู้ชมผมว่า Kitsune เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่โกงอยู่พอสมควรเลยนะ Passive Skill มันเนี่ยมันแบบว่า คือตามทางนี่โล่งมากนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปลองตัวอื่นกันบ้างเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้มีแค่เจ้า Kitsune นะผมมีตัวอื่นด้วยนั่นเองท่านผู้ชมมาฮะและตัวที่ผมเนี่ยจะนำเสนอท่านผู้ชมเป็นตัวต่อไปเนี่ยนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ Dragon เอาเป็นว่า เริ่มกันเลยเดี๋ยวก่อนอื่นผมเอา Dragon เนี่ย Dragon เข้ามาอยู่ในฟาร์มของเราก่อนนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเอาเรื่องนะเออ ไปเลยครับผมเอา map เอาในส่วนของตอนนี้มา Everdawn แล้วก็ Creature แล้วก็Ocean Dragon มาดูลืมดู speed เลยว่ามังกรของเราเนี่ยความเร็วเท่าไหร่ฮะแต่คือมันตัวใหญ่มากเลยอะ เดี๋ยวลองชนก่อน ผมมาถึงเนี่ยผมจะต้องลองชนโอ้เลือดเนี่ย3หลอดนะคือแต่ก็ยังโดน damage อยู่ดีอะโอ้ ติดสถานะนะเออโอ้แล้วกินได้เปล่าเออกินได้นะเหมือนจะกินได้หมดเลยเปล่าเนี่ย Passive Skill เนี่ยเหมือนจะ cooldown ประมาณ20วิด้วยหรือว่าต้องรอให้ติดสถานะก่อนเปล่าอ๋อ เหมือนมังกรเนี่ยจะต้องรอให้ติดสถานะ Fear ก่อนนะถึงจะสามารถกินได้ครับถ้าเกิดว่าไม่ติดสถานะเนี่ยกินไม่ได้ท่านผู้ชมแต่เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยมังกรจะคำรามแล้วเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะกินเนี่ยก็ต้องแบบไปดูนะ ว่ามีตัวไหนเนี่ยติดสถานะบ้างและเราเนี่ยค่อยเข้าไปกินทีเดียวนั่นเองท่านผู้ชมแต่ถ้าถามผมว่ามังกรเนี่ยดีไหมผมว่า มังกรไม่ค่อยดีเท่าไรอะเออ Kitsune เนี่ยน่าจะดีกว่าครับมังกรเนี่ยรู้สึกว่า มันงั้นๆน่ะเออผมรู้สึกว่าคาปิบาร่าหรือสิงโตหรืออะไรพวกเนี้ยน่าจะดีกว่าท่านผู้ชมเอาเป็นว่าอะ เดี๋ยวเราเนี่ยยอมเลยครับผมเนี่ยยังมีตัวอื่นอีกมากมายคือที่ยังไม่ได้ลองเอามาเล่นนะกลับไปที่ล็อบบี้ก่อนเลย และในตอนนี้มาถึงช่วงเวลาของตัวที่3ครับซึ่งตัวที่3เนี่ยผมยกให้เป็นยูนิคอร์นแล้วกันนะเพราะว่า ยูนิคอร์นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ ยูนิคอร์นความเร็วอยู่ที่25มังกรเนี่ยอยู่ที่23นะเมื่อกี้นี้เอาเป็นว่า ทดสอบยูนิคอร์นสักหน่อยเผื่อว่าตัวนี้เนี่ยจะมาดีนะลุยเลยและในตอนนี้ยูนิคอร์นของผมเนี่ยก็เข้ามาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยอะครับซึ่งก่อนอื่นชนก่อน เลือดอยู่ที่2หลอด อะเราเนี่ยมาดู Passive Skill กันบ้างทำอะไรได้ คือถ้าชนสัตว์เป็นไรไหม อืม อะไรอะ โอ้ติด charm charm คืออะไร อะไรครับ ผมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือผมอยากจะลองชนดูนะว่า ชนก็ <chuckles> ชนก็ไม่รอดอยู่ดีครับแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยติด charm นะเออแต่ไม่แน่ใจว่า charm เนี่ยคืออะไรท่านผู้ชมเอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมจะต้องลองขี่ไปเรื่อยๆครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าติด charm เนี่ยคืออะไรเห็นเปล่าคูณ2 ชามนี่คืออะไรกันแน่ เออหรือว่าให้เราเนี่ยไปลองขี่ลองอีกทีหนึ่งคูณ3เออคูณ3อะเออเนี่ยลองขี่ดู ติ่นชามคูณ3ครับคูณ3นี่คืออะไรอะลองชนดูเหมือนเดิมครับ คือความสามารถของยูนิคอร์นเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันงงๆนะเออส่วนตัวผมเนี่ยผมยังงงอยู่นะครับเอาเป็นว่าเราเนี่ยข้ามตัวนี้ไปเลยแล้วกันเราไปเอาตัวที่4แล้วกันนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยผมขาดอยู่อีก1ตัวคืออีก1ตัวเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นตัวอะไรนะ Griffin นะครับคิดว่าน่าจะเป็น Griffin เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ Griffin นั่นเองท่านผู้ชมสำหรับอีก1ตัวที่ผมเนี่ยจะทำการนำเสนอนั่นก็คือเจ้าคิริน ตัวนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ลองครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูซิคิรินอยู่ไหนเออเอา map เอา Desert อะ เอาไปอย่างงี้เลยเรียบร้อยคือคิรินเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ดีนะเออแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมขาดตัวเดียวจริงๆนะ <chuckles> เหมือนจะเป็นมังกร3หัวครับแต่ไม่ใช่มังกร3หัวนะน่าจะเป็นแบบว่าพวกยูนิคอร์นเพกาซัสอะไรพวกนี้เปล่าเออพวกจำชื่อไม่ได้อะเออเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามาลองคิรินดูครับก่อนอื่นผมอาจจะต้องลองชนพวกมงพวกไม้อะไรไปก่อนเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ คิริน หนูทำอะไรลูก หนูทำอะไรโอ้โดน damage ครับ เจริญ <chuckles> แล้วคือถ้าชนในนี้โอ้โดนอยู่ดีนะท่านผู้ชม คิรินทำอะไรได้อย่าบอกนะว่า ความสามารถเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นเพียงแค่การ slow หรือเปล่า เนี่ย เอออะไรอะ คือรวบรวมพลังครับผม จากธรรมชาติ แล้วยังไงต่อคือมองอ๋อ โอ้โฮระเบิดเส้นทางท่านผู้ชม แล้วประเด็นคือกว่าจะระเบิด โอ้โฮ คือชาร์จนานโอ๊ยนั่นไงคริสตัลคริสตัล ผมเจอคริสตัลครับเออผมต้องไปเอาคริสตัล ชนได้เปล่าวะไม่แน่ใจว่ะใช่คริสตัลนี้เปล่า เออแต่เหมือนจะใช่นะ ชาร์จไปปล่อยพลังเออ เรียบร้อยโอ้ มังกร3หัวครับมังกร3หัว จับได้อีกไหมอะ โอ้เหมือนจะจับไม่ได้แล้วนะเหมือนว่าเราจะมีแค่ตัวเดียวครับเฮ้ยนี่ไงนี่ไงคริสตัลคริสตัล ชน เรียบร้อยกูโดน damage เดี๋ยวนะอย่าบอกไม่ใช่คริสตัลนี้แต่น่าจะเป็นคริสตัลอีกแบบหนึ่งครับ ซึ่งอันนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันสีฟ้าเหมือนกันท่านผู้ชมคริสตัลน่ะอันนี้ไหมโอ้ไม่ใช่หรือว่าเราเนี่ยอาจจะต้องขี่เซนทอร์ในการชนคริสตัลหรือเปล่า เออเหมือนผมจำได้ว่าตอนนั้นที่ผมได้คริสตัลเนี่ยผมน่าจะขี่เซนทอร์นะครับมันถึงได้คริสตัลมาท่านผู้ชมและในตอนนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยได้ทำการรีวิวเนี่ยครบทุกตัวแล้วนั่นเองท่านผู้ชมคือต้องบอกเลยว่าตัวที่ดีที่สุดเนี่ยน่าจะยกให้เป็น Kitsune นะเออเพราะว่า skill เนี่ยมันโกงอยู่แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยอ๋อ ไม่ค่อยเท่าไร <chuckles> ไม่ค่อยดีเท่าไรเลยเออแต่ Kitsune เนี่ยดีที่สุดแล้วท่านผู้ชมเอาเป็นว่าในระหว่างนี้เนี่ยผมขอมาดูที่ Sprint สักหน่อยเผื่อว่าไม่ใช่คาปิบาร่าแล้วโอ้ ก็ยังเป็นคาปิบาร่าเหมือนเดิมครับ ซึ่งจุดอื่นๆก็น่าจะเหมือนๆเดิมนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ